สวัสดีค่ะ โมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กค่ะ ของเต็มโต๊ะเลย วันนี้โมนาก็จะมาพาชมว่าโมนากลับมาจากประเทศไทยและโมนาได้อะไรมาบ้าง ที่มองเห็นเห็นเลย อันนี้ไม่เน้นว่าอันไหนมาจากไหนเนาะ ไม่เน้นว่าอะไร อ่า เขาเรียกว่าอะไร เน้นไหม ก็แล้วแต่ได้เนาะอันนี้ก็เป็นแก้วมังกรที่โมนาไปเยี่ยมเพื่อน เขาให้ลองชิม แต่โมนาไม่ชิม โมนาบอกว่าขอเอามาด้วยเนาะ ก็มีใบมะกรูดค่ะ อันนี้ใบมะกรูด ทำไมเอามาแค่นี้ เพราะว่าโมนาที่เอามาสามปีที่แล้วยังกินไม่หมดค่ะ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลปึกเมืองเพชรนะคะ น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลสดจากต้นเนาะ น้ำตาลมะพร้าวเนาะ อันนี้ก็เป็นหัวข่า หัวข่าเมืองเพชรเหมือนกันได้มาเนาะ อันนี้ก็เป็นน้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์ น้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์ ก็คือเราเอฟให้ลูกแล้วคราวนี้ก็ลูกๆเขาบอกว่าแม่มันมีหลายขวด แม่จะเอาน้ำพริกหรือเอาน้ำปลาร้าไป แม่บอกว่าแม่ขอเอาน้ำปลาร้ามาก็แล้วกัน น้ำพริกมันเผ็ดมาก โมนาเอามาก็กิน กินไม่หมดก็ ก็เลยไม่เอามา อันนี้เป็นมะม่วงกวนค่ะ มะม่วงกวนของพี่สะใภ้เนาะ เขาย้อยเพชรบุรีกวนมาให้ก็เอามา อันนี้ก็เป็นขนุนทอด ขนุนทอดก็ขายหน้าโรงแรมอ่ะ โมนาก็ซื้อมาห้าถุงก็จับยัดๆมา คือมันกินหมดไหมที่เมืองไทยกินหมดค่ะ แต่เพียงแต่ว่าไม่มีเวลาจะกินก็เลยจับยัดมาในกระเป๋าเนาะ พริกสดโมนาก็ซื้อมาครึ่งกิโล เพราะว่าของเก่าที่โมนาไปซื้อที่ตลาดที่นี่ก็ยังอยู่ โมนาก็เลยไม่ต้องเอามาเยอะ แล้วก็มีมะม่วง อันนี้ก็เป็นมะม่วงดองมะม่วงดองแช่อิ่มของพี่สะใภ้ที่ ที่เขาย้อยอีกแหละ อันนี้ก็เป็นพริกแกงเผ็ดเนาะ ซื้อมาครึ่งกิโลก็กินได้เป็นครึ่งปีแหละ เงาะ เงาะก็ซื้อมาไปงั้นแหละ ซื้อโลกว่าลำไยก็โลกว่าแค่อยากกิน กระเทียม เอ้ย ตะไคร้ก็ซื้อมา เอ้ย ตะไคร้นี่ก็ของพี่สะใภ้ของพี่สะใภ้ให้มาอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็เป็นข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบอันนี้ก็เป็นของพี่สะใภ้เมือง เมืองเพชรเหมือนกัน เพชรเขาย้อยเนาะ เขาให้มาเยอะแยะเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำพริก น้ำพริกน้ำย้อย ซื้อมาจากเชียงใหม่ น้ำพริกปลากรอบ ซื้อมาจากเชียงใหม่ น้ำพริกกากหมู ซื้อมาจากเชียงใหม่ อันนี้ก็เป็นพริกทอด อันนี้ก็เป็นต้นแก้วมังกรที่เพื่อนให้มา เพื่อนผู้มีพระคุณให้มาเนาะ ก็เอามาด้วย อันนี้ขนมซื้อๆแล้วกินไม่หมดก็หยิบใส่กระเป๋ามา อันนี้ก็เป็นพิมพ์ของ เอ่อ ดอกจอก อันนี้ก็เป็นกาแฟที่เรากินเนาะ มีอะไรอีก บนโต๊ะนี้ก็มีซัมนี่ อ๋อ อันนี้ก็มีกาแฟ กาแฟนี้เป็นกาแฟของกิฟฟารีนนะคะ เนาะ พี่เขา พี่ผู้ขายก็เลย อันนี้ก็เป็นป้า ป้าของพี่สะใภ้อ่ะ พี่สาวของพี่สะใภ้อีกแหละเนาะ อ่ะ ก็หยิบมา อันนี้คือของกระเป๋าโมนา เดี๋ยวพาดูว่ามีอะไรอีก ยังมีอีกนะคะ ไปดูกัน